โรคภยัง วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันชัยเย รักกันตุสุรักกันตุทักดีคัสมิพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงพระธรรมเมตตาหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟอภิวันใจเย ราคันตุสุราคันตุ